วันนี้จะพามาที่ฟาร์มนะคะ ที่กอล์ฟคลับ วันนี้ เป็นวันหยุดอากาศดีมากเลย เนี่ยค่ะ เดินเข้าไปแล้ว <coughs> เป็นแบบ ตีกอล์ฟไม่ใช่แบบตีกอล์ฟที่ อะไรอะเขาเรียกแบบมืออาชีพแบบนี้แค่ตีกอล์ฟเพื่อ เล่นกันสนุกสนุกนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า crazy golf นี่วันนี้เขามีเปิดให้ เตะฟุตบอลได้ด้วยเพิ่งเจอไม่ได้มานาน มันนี่มีที่จอดรถจะอยู่ทางนี้ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง พอเราเดินมาแล้ว พอ ทางโค้งนิดหน่อยก็จะ มาเจอ เนี่ยค่ะ ก็จะมาเจอ มุมนี้ <laughs> พอดีเจอเพื่อน ก็จะมีร้านอาหารในนี้ด้วย นี่ ครับ เป็นร้านอาหาร This is food court แล้วก็ นี่ค่ะ จะไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ จะถ่ายวิดีโอให้ดู เขาจะ เพิ่งเปิด เกี่ยวกับพวกเตะฟุตบอลได้ไม่นาน แต่ว่าไอ้กอล์ฟคลับเนี่ยเขาเปิดนานแล้วนะคะ มันเป็นสนามกอล์ฟกว้างมากเลย ใช่ มันจะมี 18 hole คือ 18 หลุมนะคะที่นี่ เขาจะมีลานเตะฟุตบอลให้ด้วย ทาง อันนี้น่าจะเป็นหลุมที่ 4 หลุมที่ 5 จำไม่ได้ตอนนั้นมาตีกอล์ฟแล้วแบบ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกด้านหนึ่ง เดินไปดูเรื่อยๆ อ๋อ หลุมที่ 2 มันอยู่แถวฟาร์ม สถานเงียบสงบมากเลยนะคะ ตอนกลางคืนที่นี่จะ เงียบหลับสบาย <laughs> แอบมาหลับบ่อย <laughs> ไม่ นะคะ พอดีมีคนเขาเล่นด้านนู้นเลยจะไม่ไปจะพาไปดูทางนี้ จะพามาเดินทางนี้เอา <coughs> อากาศดีมากเลยค่ะที่อังกฤษวันนี้ ตรงนั้นจะเป็นทางที่เข้าไปในบ้านเขา มันจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พอดีสนามฟุตบอลตรงนู้น นี่เขาเตะบอลกัน แต่ก่อนจะมีหมา 2 ตัวนะคะ มาว่ายน้ำเพื่อน เขามีหมา นี่จะเป็นพรค่ะ เป็นสระน้ำ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาทำ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้อากาศดีๆ พาครอบครัวมาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ จะได้พากันมาถูกเนาะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาย่อมเยา แล้วมีร้านอาหารไทย ที่นี่ด้วย เขาไม่ขายพวกเครื่องดื่ม พวกเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาขายแต่เครื่องดื่มแบบ soft drink อะค่ะ พวก น้ำเปล่า ชากาแฟอะไรเงี้ยขาย แต่ว่า เขาไม่ขายเบียร์ขายเหล้าอะค่ะ มันนานมากแล้วไม่มีคนมาทำ นี่ถ้าเขาทำมันสวย นี่หลุมที่ 4 แต่ ก่อนมันจะมี ที่ ข้างหลังทางนู้น ข้างหลังทางนู้นจะเป็นเหมือนกับว่า ไว้ปลูกผักปลูกอะไร เดี๋ยวขวัญจะลอง แต่ว่าถ้าไม่ใช่ลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าเข้าไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านคนในช่วงนี้แถวนั้น คนเช่าไปแล้ว ก็จะเป็นวิว มันจะเป็นวิว อันนู้นเหมือนกับเป็นปราสาทเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ วิวเขา ลมแรงเย็นๆนิดนึง แต่ว่า วันนี้อากาศดี ร้อน อากาศอุ่น ลมแรง นี่นะคะ ทางนี้มันจะเป็น ไอ้ที่ปั๊มน้ำอะรถ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบ ศาลา โอ้ ลมแรงมาก วันนี้ก็ จะถ่ายวิดีโอแค่นี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ ไปจอยเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเขาจะ ว่าเราหายไปไหน ไงซะ วิดีโอหน้าเจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ไปแล้วค่ะ โอ๊ย